ผมชอบ Skibidi dum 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 yes Skibidi dum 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 yes ยังไงก็ชนะว่ะดูทรงละแม่งไม่ไม่ไม่พ้นไปจากไอเวนี้สักทีอ่ะไม่มีใครพ้นเลย
แกไม่รอดแน่
โอ้โหเรือห้าล้านไอสัตว์เออเอาดีบอสไซเลตสี่จุดศูนย์หรอจีเหลี่ยมหรอจีแมนหรอแตกกับผมนะเออมา Skibidi dum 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 yes Skibidi dum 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 yes yes อ่าตอนนี้ผมก็มาที่ part ที่ห้านะครับแล้วรหัสหลักของผมก็ฟาร์มเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็คือจะมีเป็นไข่เป็นเรื่องของ หมื่นสองพัน แล้วก็เงินอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่านะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยก็สามารถที่จะเคลมได้หมดเลยครับผมนะจนถึงห้าสิบเลยเห็นไหมเทียห้าสิบเลยอ๋อมันยังขายนิดหน่อยครับผมนะเราก็ทำการเคลมตรงนี้ เอ็กซ์ พี นี่ตรงนี้นี่ เอ็กซ์ พี ตรงนี้ให้ท่านมันนี่ต้องพูดตรงๆนะครับว่ามันได้มาแล้วตัวหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเปิดเป็นไอ้รหัสไก่เงินนะครับแล้วมันก็ได้ไททันมันนี่สองตัวเลยเดี๋ยวผมว่าผมจะ trade ให้น้องปลาไปสักตัวหนึ่งนะครับเพราะมันมันกูมีเยอะอะซื้อนี่ไปแหละไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับได้เพชรไปสองพันแล้ว <laughs> เลยเริ่มมีเพชรตัวละครก็ตึงๆเยอะนะเนี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น่าจะยากอยู่เชียปัส เฮ้ย นี่ไงนี่ไงที่รักที่รักเห็นเห็นที่ว่าอีลอยได้อะเดี๋ยวพี่เปิดพี่เปิดของโชว์ขอขยะดินดีอุ้ยขยะทั้งนั้นที่รักแต่ขยะเปียกว่ะที่รักคือผมส่งไอ้กอนลี่มาสามตัวมั้งใช่ไหมผิดใช่ป่ะที่ผมได้ใน part ที่สี่อันนี้ part ห้าแล้วไงเฮ้ยคือมีคนส่งของให้ผมเหรอตัวนี้ตึงสุดแล้วจ้าต้องมีนะพี่แปะเฮ้ยกินกินกัมเมล่าไอตัวนี้มันต้องเติมนะเว้ยถึงจะได้อะเฮ้ยขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยเฮ้ยซันต้าทีวีแมนเฮ้ยตัวนี้มันก็หลายตังค์นะเนี่ยโอ้โหเนี่ยแปด แปดจุดห้า เอ็ม อย่างเงี้ยเลยอะเฮ้ยใครใครส่งให้อะไททันซิกมาแมนอะเฮ้ยขอบคุณมากนะครับคุณจักรพลขอบคุณมากนะครับแล้วก็เนกกจันอุ้ยไททันซิกมาแมนตัวเนี้ยขอบคุณมากเลยแล้วก็บันนี่ขอบคุณมากอุ้ยอัปเกรดไททันขอบคุณมากเลยครับอุ้ยขอบคุณมากเลยอุ้ยขอบคุณมากเลยส่งส่งของให้ผมอ่ะอ๋ออันนี้อันนี้คือรหัสไก่ผมไอ้ตรงนี้ขอโทษด้วย ตัวรหัสไก่อันนี้คือรหัสไก่ผมนะผมจำได้ละอ่ะอันเนี้ยอันนี้คือรหัสไก่ผมหมดอ่ะผมจำได้หมดนะเฮ้ยแต่เนี้ยไม่ใช่รหัสไก่กูแต่ขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยนะแต่เนี้ยผมจำได้ว่ารหัสไก่ผมคือผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถที่จะเคลมโหมดตรงนี้ได้เนี่ยกูก็ไปกดรับทีอันตั้งนานนะครับผมนะเฮียลูกกูเกือบบวชตอนนั้นนะครับผมพักใหญ่นี่กด finish เคลมเลยสิบสองตัวตุ่มกระบอกโอ้ โหเท่ากับตอนนี้ผมก็มีกัลลี่แล้วนะครับผมมีคนคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้ผมมาหา Hyper นะครับผม Hyper ก็คือเป็นตัวนี้ Hyper อัปเกรดไททันสปิเกอร์แมนนะครับผมนะเออที่แบบมัน คึกๆหน่อยนะครับผมนะมีน้องนะครับมาคอมเมนต์บอกว่าให้ผมอะต้องมีตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไอตัว basic ก็คือต้องมีตัว Green Laser แต่เนี้ยความเออโลกลมธุรกิจก็คือมีน้อง เอฟ ซี นะครับได้ทำการส่งเป็น Green Laser Cameraman ให้ผมไอ้เหี้ยผมอยากบอกขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ Green Green Laser เนี่ยราคามันก็เดือดอยู่นะเพราะ exclusive อะไรที่เป็น exclusive อย่างเงี้ย booster อย่างเงี้ยมันเพิ่ม damage ใช่ไหมคือมันก็ราคาแรงนะเว้ยถ้าหากเอาพูดกันตรงๆเลยนะเออเชี่ยแม่งไม่รู้จะตอบแทนไงนอกจากคำว่าขอบคุณละกันขอบคุณมากจากใจจริงจากใจจริงเลยไอคลิปนี้นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับมาถึงก็ตึงเลยครับผมนะโอ้โหเดี๋ยวผมจะพาพาไปผ่านด่านแบบตันสุดที่ยากที่สุดที่ผมเคยผ่านมาก่อนนะครับผมจอน้องปลาไปเล่นด้วยผมพูดเลยสบายแน่นอนผ่านสบายแน่นอนครับผมอู้ ยคือ เอฟ ซี แม่งน่ารักชิบหายนะผมต้องพูดว่าน้องๆเนาะน้องๆทุกคนน่ารักมากอ่ะผม equip base เป็นไงโอ้มันต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวโอเคถอดให้หมดนะอ่ะตัวที่ผมจะต้องการอันนี้คือเคยเล่นไปแล้วนะอยากรู้มันเป็นไงนะอยากรู้เหมือนกันโอเคตัวนี้อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นไงอันนี้เพิ่ม damage นะครับผม อันนี้คือใช้เพิ่ม income income ก็คือแบบเหมือนเพิ่มเงินในแต่ละรอบแต่ละตานะครับผมนะไอ้เชี่ยขอบคุณมากจริงๆเว้ยเอาตรงนะเอาตัวนี้ Titan Sigma Man ก็ผมนะแล้วก็ไอ้ตัวใหม่ที่มันเป็นตัวนี้เออมิวิ่งมิวิ่งทีวีแมนอันนี้ก็ไม่น่าจะตึงนะเพราะมันเป็น legendary มันน่าจะขี้กากนะครับผมนะโอเคมาถึงก็คือต้องสร้าง Santa ที วี Man อย่างที่พี่ตัสเกลโดสนะครับคนนั้น ใน part หนึ่งอ่ะที่เคยเล่นกับผมอ่ะแล้วเขาก็สร้างกับผมมาเอายากสุดเลยที่รักไหวป่ะหนูว่า
อืมแล้วแต่
อ่าลองดูลองดูไม่รู้ไหวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เอาตรงๆนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไหวหรือเปล่านะครับมันเป็นการ first touch ของผมด้วยนะครับผมนะ damage แค่เจ็ดพันหนึ่งอันเนี้ยนะครับผมนะอันนี้ damage หมื่นสองน้องปลามีตัวอะไรบ้างเราดูไม่ได้นะครับผมนะโอเคเราก็สร้างซันต้ากันแล้วกันสกิกปักเปาะ เฮ้ยมันเดินแล้วเฮ้ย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 โอ้โห เอ สิบหกเลยที่รักมันยิงโคตรดังอ่ะปัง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 นะครับผมนะโอ้ยังเดือดเฮ้ย เอ สิบหกเลยเหรอเอามั่งไงไอ้ Green Laser อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับจิ๊บอ่ะมานี่อ่ะจี้เข้าไปเออต่างคนต่างช่วยกันจี้นะครับเออช่วยกันยิงถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ชนะถ้ามีน้องปลาเพราะว่าน้องปลามี ว้าวเลยสู้ด้วยครับผมนะอ่าคือเป้าหมายของผมต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรนะก็น้องๆบอกให้ได้ให้หาตัว hyper ให้ได้ก่อนผมก็จะพยายามหา hyper ให้ได้กันยังไงก็คือต้องสุ่มใช่ไหมเพราะมันต้องใช้ gem สุ่มอะ hyper อุ้ยที่รักหนูมีตัวนี้ด้วยเหรอเชี่ยโคตรตึงหนูรู้ป่าวว่ามันโหดมากอะตัวนั้นอะมันต้องเติมนะเว้ยถึงจะได้ที่รัก
อือฮึ
แต่หนูมีเลยเหรอ
อ่า
เชี่ยโคตรสุดอะเฮ้ยหนูมีตัว jetpack ด้วยเหรอ
อ่า
อะวับกินกันกันเออเผื่อช่วยเขาได้นะครับแล้วประเด็นคือขอบคุณมากนะเนี่ยให้ซันต้ามาครับผมแล้วก็ให้ตัวนี้มานะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้วางไว้แล้วกันเพื่อให้เจ้าได้โจมตีแรงๆใช่ไหมโจมตีชิคป๊อกอ่าโจมตีเริ่มมาละแรงบวกอีก หนึ่งพัน หนึ่งพัน จะโจมตีแรงขึ้นนี่ Green Man เราก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ Green Laser อุ้ย Green Laser แม่งมาขนาดนี้อัพอีกจีครับจีครับจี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 เออบอส Toilet ก็ไม่รอดอ่ะอุ้ยเอาอะ passive income up อันนี้ก่อนไอ้เชี่ยอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งครับผู้ชมขออภัยด้วยนะผมชอบ Skibidi dub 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 yes Skibidi dub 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 yes yes คือไอ้ตัวนี้มันสร้างได้แค่สามตัวนะครับไอ้ Santa ที วี Man เนี่ยนะครับโอ้แล้วมีตัวนี้ด้วยต่อไปก็คือต้องสร้างตัวนี้ให้ได้ใช่ไหมโอ้โหมันคือ Titan Sigma Man ด้วยแบบอย่างเงี้ย ไม่ Sigma จัดโบครับผมพันเดียวหูถ้าสร้างพันหนึ่งได้ก่อนก็เอาตัวนี้ก่อนดีกว่ารอบหน้านะเราใช้ passive income ได้อยู่แล้วแล้วต่อไปสร้าง Sigma หุยมี Titan Drill Man ด้วยเหรอเฮ้ยที่มันโหดมากนะเว้ยที่รักตัวนี้พี่จะบอกให้มันมันอ๋อมันเป็น Titan Drill Man ธรรมดาแต่คือก็โหดอยู่ดีป่าวะเขามัน exclusive อ่ะมันจะมีอัปเกรด Titan Drill Man ที่แบบว่าสามารถแบบ ฟาโดด้าได้อ่ะครับผมนะเออถ้าถ้าเป็นใน Multiverse นะครับในเรื่อง multiverse จริงอะเชี่ยยังโหดผมบอกเลยเนี่ยอะไรจีครับจีพันห้าพันห้าจีต้องไงก็ต้องรอบหน้าก็คือกูต้องมี Titan Sigma Man นะไม่งั้นขยะแน่นอนกูเป็นตัวถ่วงแน่นอนโอ้ดิวดิวแมงพันห้ายังตีมิว Mutant Toilet ไม่เข้าครับผมนะมารอบนี้แหละเอาเลยวัยรุ่นปังวางเข้าไปครับมาแล้วจะทำอะไรได้วะอยากรู้ตัวเนี้ยโอ้โหโอ้โหมันยิงเลเซอร์จิ้ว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 ดูดิปูปีแม่งจีแม่งจีดูดิแม่งจีอู้มันเหมือนกับไอ้ Green Laser เลย Green Laser พันห้าแต่อันนี้มันก็โจมตีพอๆกับ Green Laser เลยตัวเนี้ยแล้วอัปเกรดพันห้าแม่งก็โจมตีแรงกว่า Green Laser แล้วครับอันนี้เฮ้ยจะชนะปะเนี่ยลอง auto skip ไหมที่รักถ้าถ้าไม่ auto skip ผมว่าจะรอดละ
โ
ว่าไม่น่ารอดพวกเราอะดูส่งกันดูดิรอให้กูได้เฉิดฉายมากกว่านี้กันอ่ะอัพตัวนี้ก่อนปุ๊บอุ้ยปืนสองกระบอกมาแล้วสองกระบอกมาจีไปเลยเออมึงเดินออกมามึงเดินกูอุ้ยแล้วมันโคตรไกลอ่ะเฮียแรงแม่งระยะแม่งอย่างไกลครับผมนะความน่ารักก็คือแต่ละ part ที่ผมลงไปน้องๆมาคอยเม้นบอกเม้นสอนตลอดเลยขอบคุณมากนะถ้าผมแบบผิดพลาดอะไรเงี้ยเม้นเตือนได้เพราะผมอ่านทุกเม้นอยู่แล้วนะครับผมมันแค่ ยี่สิบสามสิบ เม้นอ่ะ <laughs> อ่านหมดอยู่แล้วนะ <laughs> อ่านได้สบายอยู่แล้วนะครับผมนะเม้นกันมาเลยนะฮะแบบบางคนเม้นคนเดียวเม้นซ้ำสามสี่อันอ่ะเออก็รู้สึกนี่นะรู้สึกแบบขอบคุณมากเลยนะแล้วก็มีกำลังใจที่แบบว่าเอ้ยพี่ชอบแบบนี้มากเลยเออรู้สึกดีที่แบบมีมีคนแบบเห็นว่าผมเล่นแบบนี้แล้วชอบอะไรเงี้ยนะครับผมนะอ่ามาอัตรากูละอัพไปก่อนพันห้าตุ้มเข้ามาครับผมสี่พันตุ้มเข้ามาอู้ max แล้วอะเอาดิกินกูอะกินกูโจมตีพันแปด max จีกระจายครับผมหูจีกินกูทำได้แค่นี้ว่ะหูกูน่าจะตั้งอัปเกรด Titan Camera ว่ะว่าวันนี้ก่อนละกันปังเข้ามาสองพันต่อไปอุ้ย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 ซออัปเกรดไททันอะไรอะอัปเกรด Titan Cameraman ได้แบบมีมีมีซอด้วยเหรอมีเลื่อยด้วยเหรอเยอะโคตรตึงมากูสร้างตอนนี้นะไปเออทำอะไรได้วะเนี่ยสองพันโอ้หนึ่งวิเฮ้ยไอ้นี่มันหมุนที่รักไอ้เหี้ยอัปเกรดไททันกูแม่งโคตรขยะเลยที่รัก ทำเชี่ยอะไรได้บ้างเนี่ย what the fuck อุ้ยตัวนี้มันยิงสีทองจะกิ๋วจะกิ๋วจะกิ๋วอ๋อต้องอัพตัวนี้ด้วยไอ้ตัวนี้แม่งยังยังกระจอกอยู่ตัวเนี้ยพันหนึ่งโอเคอัพไปก่อนโป่งเข้ามาเพิ่มระยะด้วยตัวนี้เดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อนสามพันโป่งมีอะไรบ้างโอ้มีมีดมาละโอเคเริ่มมีมีดมาละเชี่ย Mutant สองจุดศูนย์ไหวเอาวะเนี่ยอาจจะเล่นมั่วๆนิดนึงครับท่านผู้ชมเอาตรง Green Laser กูยิงโคตรไกลอ่ะโกงจัดอ่ะดูดิดูดิดูดิโอ้โหคือแม่งไม่พ้นเนื้อมือ Green Laser กูสักตัวโอ้โหฝั่งนี้มาเต็มอุ้ยแต่ว่าไอ้นี่แหละทำงานอยู่เว้ยอัปเกรด Titan Cameraman อัปเกรดไปก่อนละกันโป่งเข้ามามีอะไรอีกรอบนี้เฮ้ยโอ้มีมีทีวีอันนี้มาอีกอันหนึ่งโอ้โหหกพันเราต่อไปวะเออแต่ว่า cooldown เริ่มลดลงอ๋อมี stun time ศูนย์ด้วยเอาเว้ยเริ่มมีเว้ยเริ่มมีเริ่มมีน้ำโหดเว้ยเริ่มมีน้ำโหดสิบเปอร์เซ็นต์โป้งอัพไปครับผมนะอ๋ออ่ะหัวนี้แม่งไม่โดนว่ะไอตัวดีเจ Speakerman อะ damage แม่ง boost ให้กับแค่ Green Laser ตัวเดียวนะครับเสียนะอันเนี้ยเสียระบบนะสามพันอัพไปเพิ่มโป้งเข้ามาอุ้ยพ่นแม่งพ่นฟันโลด้าไอสัตว์สองพันอัพไปก่อนจีกระจายครับเอ้ย ใจแอนเหรอใจแอนเหรอใจแอนโดนกูใจเกเรเข้าไปปื๊ดเข้าให้โห Rocket Toilet ไหวเอาวะเออเออเออยังไงเนี่ยผมก็ต้องย้ายมาตรงนี้ว่ะเพราะว่าไอ้ Green Laser มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ผมขายเลยแล้วกันโป้งแล้วผมย้ายมานี่ดีกว่าอัปเกรดเลยปักปักเข้ามาปักเข้ามาเออถึงแล้ววะถึงถึงอยู่ถึงอยู่โอเคสวยอย่างนี้ดีเจ็ดพันห้าอัพไปอีกโป้งโอเคไอ้ท่านซิกมาแม่งเอาอยู่เว้ยยิงยิงโหดอยู่เว้ยดูดิแต่มันไม่หมู่มันยิงโอ้มันยิงหมู่อยู่นี่เห็นปะถ้าสีม่วงเนี่ยคือหมู่เอาไปสามพันอัพไปอีกโป้งซันต้าทีวีกูใช้ได้อยู่เว้ยเออเออเอาเอาที่รักอัพอัพเกรดตัวละครเลยนะเด้อ
กูอัพไปแล้วมึงมึงอย่าเยอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูบอกเฉยๆขอโทษมึงดุทำไมเนี่ยเฮียแม่งยิงมั่วจัดอะซิกมากูแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวามั่วจัดไอ้เฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยที่แม่งลวงอะโอ้ย Gatling กูก็ว่าเสียงปืนใครวะโอ้ยของอัปเกรด Titan Cameraman ครับโอ้มันมี Gatling โอ้ยรถรถแบบรถเป็นเหวไอ้สัตว์ยังไงก็ชนะว่ะกูดูทรงละแม่งไม่ไม่ไม่พ้นไปจากไอเวนี้สักทีอะไม่มีใครพ้นเลย
แกไม่รอดแน่
ไม่มีใครพ้นน้ำมือได้เนี่ยโป้งเข้ามาครับผมนะอัพไปโป้งเข้ามาครับผมนะอีกอันหนึ่งสุดท้ายละมากูจะอัพได้อย่างอิสระภาพแล้วครับผมนะมาปื้อเข้ามาครับเออรัวเข้าไปรัวเข้าไปเออเออ Mutant ก็ยังเอาไม่อยู่โอ้โหเชื่อ Titan Drillman แม่งมียิงจากหน้าอกอย่างนี้เลยวะโคตรโหดมาโป้งหกพันครบครับผมนะต่อไปแปดพันเว้ยแปดพัน cooldown ศูนย์จุดห้าเว้ยเพื่อ cooldown ศูนย์จุดห้าอัปเกรด Titan Cinemaman โอ้โหเฮ้ยรอบนี้เริ่มเริ่มจะมายากว่ะปื้อเข้าไปปื้อเข้าไปครับผมนะเออเออเออสีทองเอาดิแปดพันเออเอาดิมาแล้วแปดพันมาแล้วโอ้โหเฮ้ยมันแม่งเริ่มจะหลุดเริ่มจะหลุดเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วเออเออเออยั่วบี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 กีเลเซอร์ยั่วบีเอาดิเอาดิเอากีเลเซอร์ทำดีอยู่เออเออเออเอาดิมาดิมาดิ Mutant Assassin หรอ Mutant Assassin หรอลากครับลากไส้ครับลากไส้ครับลากไส้ครับผมนะ Flying Rocket ก็ลากไส้ครับผมนะเออ Dual Flying Buster Toilet ก็ลากขี้แตกเลยครับผมนะปืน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 โนวาครับผมนะเออหมื่นหนึ่งวับดิเอาดิเออตังกูหมดอ่ะกูยอมตังหมดอ่ะเออกูลากลากลากครับผมลากยัดลากยัดชื่ออย่างตึงเอาดิจีครับจีโอ้โหดาวโอ้โหกีเลเซอร์ยัดมาอีกสองตัวจังหวะนี้ครับผม และหมื่นสี่ห้าร้อยครับผมนะโอ้โห wave สามเอ็ดยังไงก็ชนะดูทรงอ่ะจริงเดี๋ยวว่า wave สามเอ็ดน่าจะตันละเนี่ยครับผมนะไอตัวซิกมาเนี่ยนะครับปังตันครับผม แปดพัน หู damage แค่ แปดพัน ตันคือ damage คือตันแล้วตอนนี้แต่ว่า cooldown ศูนย์จุดสองไงมันมันสาดแหลกไงครับผมนะเห็นปะคือออกมาก็คือแบบโดนในในระยะสีม่วงนี่โดนหมดครับผมนะจีจีกระจายหมดเลยครับผมนะเออเฮ้ยแม่งโดนดิวดิวแมนไอ้นี่ดิวแมนแม่งโดนเข้าสิงโอเคโดนพิษกูยิงเออสไปเดอร์ครับผมต่อไปหมื่นห้าหมื่นห้าเป็นอัปเกรด Titan Cinemaman มาแล้วครับผมนะโอ้ซิมาแมนแม่งปื้อปื้อนี่คือตึงยังไงเนี่ยนี่คืออัพยังไม่สุดใช่ไหมหมื่นห้านี่สุดยังกูอยากลองอะเวลหกอะนะเนี่ยครับผมนะหมื่นหมื่น damage นะกูต้องปาไปทางนู้นดักอีกสบายก็ผมหมื่นห้าแล้วปักเข้ามาเออหมื่นห้าแล้วแม่งมีไหลมีไหลเพิ่มมาก็ผมแบบโอ้เข้ามาครับไอ้เชี่ยเดือดเดือดเดือดแม่งเดือดแม่งเดือดไอ้สัตว์โอ้ยัดเข้าไปโจมตีหมื่นสามโอ้ยยังเอาไม่อยู่อ่ะยังยังจะหลุดอ่ะยังจะหลุดอ่ะยังจะหลุดอ่ะโอ้โหเดี๋ยวดูแรงนี่แม่งแทบจะครอบคลุมสนามเลยปืนปืนโอ้ยกินกินเลเซอร์ครับกินเลเซอร์ทำทำหน้าที่ครับปืนปืนโอ้โห สองหมื่นต่อไปสองหมื่นนะโหลครับผมนะต่อไปสองหมื่นฮัลโหลครับผมซิกมาซิกมากูหลับเหรอซิกมากูเป็นกูหลับเฉยเออซิกมาอย่าหลับซิกมาตื่นก่อนอุ้ยเจอ Security Guard Toilet มาครับผมไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่สองหมื่น up ไปแล้วครับผม max ไปแล้วตอนนี้อุ้ยแล้วโดนน้ำอุ้ยทำไมกูหลับอะทำไงแก้หลับได้วะชิบหายแล้วชิบหายแล้วแก้หลับไม่ได้จังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผม Titan Sigma มาอีกหนึ่งตัวครับผม Titan Sigma สร้างตรงไหนดีวะเดี๋ยวกูดูก่อนแรงขนาดไหนอู้แรงขนาดนี้ก็สร้างตรงนี้ไปเลยสิจ้านายจ๋าโป่งโป่งเข้าไป up อีกมือยิงม่วงเข้าไป ยิงพลังม่วงไปนี่นี่นี่กูจีครับผมนะเอาดิ up ยัดซ้ำเข้าไปครับผมนะเออเออพลังม่วงยัดซ้ำนี่นี่นี่ยัดซ้ำยัดซ้ำเออเอออัปเกรด Titan Cinema กู up ตันแล้วครับผมนะเออเปิดนี่คือนี่คือตึงสุดเลยใช่ไหมเนี่ยมีตึงกว่านี้ไหมครับผมนะมีตึงกว่า Cinema ไหมผมอยากรู้นะครับเออตอนนี้ผมคิดว่าแม่งน่าจะตึงสุดแล้วเพราะมันอยู่ล่างสุดแล้วไงแต่ความจริงยังไม่ตึงสุดใช่ไหม hyper คือตึงกว่าใช่ไหมครับผมนะกูต้องหา hyper ใช่ไหมเนี่ยมามามาหมื่นสี่ต่อไปครับผมเออโอ้ยัดครับพี่ยัดโอ้โหดูดิทำท่าอย่างเงี้ย Wakanda Forever สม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 โอ้โอ้หลับหลับครับหลับครับ up ไปอีกเออตันอุ้ยหลับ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 ครับผมนะไม่เป็นไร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 หาทางหาทางปึ๊บแล้วเดี๋ยวค่อย up ไป up ไปเออขยายไปละขยายกลางอาณาเขตละก็คือแม่งความกว้างไม่ถึงนี่เลยเอาง่ายๆไอตัวไทยอัปเกรด Titan Cinema นะถ้าผม up ตรงเนี้ยปุ๊บมันก็กว้างไปถึงประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมนะเออเออสี่สิบแล้วอ่ะโอ้เลือดห้าล้านไอสัตว์ Rocket Launcher Toilet ครับผมนะเออเอาดีบอส Toilet สี่จุดศูนย์หรอจีเหลี่ยมหรอจีแมนหรอแตกครับผมนะเออมามาห้าล้านเลือดห้าล้านโดนกูจีครับเลือดห้าล้านโดนกูลุมลุมลุมสกรรมครับผมนะโดน stun ครับผมเป็นพลัง stun จากไททันอัปเกรดแล้วผมนะโอ้โหอันนี้ตันเหมือนกันนะผมโอ้โหศูนย์จุดสองครับผม cooldown ของอัปเกรดไททันซินว่าแมนของน้องปลามาครับผมนะโอ้โหแล้วเดี๋ยวไททันนิวแมนมา damage ห้าพันโดยการที่แรงหกสิบแล้ว cooldown แค่ศูนย์จุดสองจีกระจายเหมือนกันในจังหวะนี้ครับผมนะซัดไปแปดพันซัดไปหมื่นหนึ่งอัพกระจุยกระจายเหมือนกันครับผมนะโอ้โหแดงคู่แดงคู่แล้วม่วงคู่ครับผมก็จะกระจายหน้าแดงหมดแล้วตอนนี้ครับผมนะเออนะครับหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมาอะไรอ่ะครับผมนะเออโอ้โหอย่างมันโอ้ยโอ้ยลากไส้ลากไส้ลากไส้ครับโอ้ยลากยันลากยันลากยันแล้วอุ้ยเริ่มหลุดเริ่มหลุดเลเซอร์จะหลุดเลเซอร์จะหลุดก็ผมไอ้หนวดจะหลุดไอ้หนวดจะหลุดยังไงไอ้หนวดโดนจีไอ้หนวดโดนจีไอ้หนวดโดนจีหนวดแตกไปก็ผมเฮ้ย mutant mutant เดินไปทำเหี้ยแล้วงั้นน่ะเออไอ้สัตว์เออเออเออไม่ใช่ตี้ rocket แตกก็ไปอีกหนึ่งก็ผมไม่ใช่ตี้เรียบร้อยไม่ใช่ตี้เรียบร้อยก็ผมนะเออเรียกผิดเรียกผิดเรียกถูกไปแล้วก็ผมตอนนี้หมื่นห้าต้มยังไม่ตันอีกสองหมื่นมาโอ้โหดูดิไอสัตว์ค่าขนาดนี้มึงรอดได้มึงก็เก่งกันดูแทบจะมองไม่เห็นเลือดอ่ะอ่ะดิโอ้แทบจะมองไม่เห็นเลือดโอ้โห Toxic Mutant Toxic Mutant ยิงพิษเหรอยิงพิษก็แตกโอ้โหโอ้ยเฮียไอไอตัว jetpack ของน้องปลาแม่งโจมตีเฮียอะไรขนาดนั้นวะน่ะถ้า up ถ้า up อีกสองพันห้าแม่งบวกอีกหมื่นหนึ่งอ่ะคือแรงกว่าไททันกูอีกอ่ะกูขยะไปเลยนะเอาตรงๆตัวกูอ่ะโอ้ยสัตว์หกพันห้าแม่งบวกอีกหมื่นหกเฮียแม่งตีแบบเหมือนตีบอสทีเดียวหายไปเลยแบบสามสี่หมื่นเงี้ยบอกบอกกูนี่ดอกละหมื่นสี่แบบแต่รัวๆไงแต่อันนี้แม่งเน้นๆไงครับผมนึกออกไหมโอ้โห damage สี่หมื่น cooldown สองวิแบบตีอย่างเงี้ยเบ้ง เบ้ง เบ้ง เออช้าแต่ชัวร์เรียกกันไหนเฮียมองไม่เห็นใครแล้วนี่ก็ผมเออเออโบเห็นไหมมันง้างตีดิ เออเอาดิหุยหมดว่ะของกูจะหมดว่ะ สงสัยกูต้องเอาไททันซิกมามาอีกแล้วอุ้ยยังไงก็ไหวว่ะโอ้โหอัพอุ้ยเฮียแม่งหลับมาเพื่อหลับเหรอไอ้สัตว์อัพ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 ยัดเข้าไปเออมา มามาดิสัตว์มาดิเออมาอุ้ยไททันแม่งลงไททันนี่เฮียตอนนี้เอาดิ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 เดี๋ยวสร้างสร้างตัวที่เพิ่มเพิ่ม damage ให้ทางปลากันเพิ่ม damage ให้หน่อย เออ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  เออน่าจะช่วยได้อยู่มั้งหมื่นห้าต่อไปเออโอ้โหรับครับมารับตรงนี้ครับไอ้เหี้ยมั่วกันจะกระจายไอ้เหี้ยนี่มันคือระดับยากสุดนะเว้ย wave ห้าสิบกูไม่คิดจะผ่านเหมือนกันตอนแรกเอ้ยบอสมาแล้วไอ้สัตว์ใจแอนสมูทต่อยเด็ดครับผมนะใจเกเรมาว่ะหมื่นห้าของกูรออัพหมื่นห้าเลยปักครบครับผมหมดละกูหมดปัสแล้วตอนนี้อืมไม่สัตว์ ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ Toilet ครับด็อกเตอร์เป็นไงด็อกเตอร์แตกได้ครับผมนะโบเข้าไป ครับผมนะ Flying Quiz Battle ครับผมนะเออมึงเลื่อยอ่ะเลื่อยอ่ะสลายไปโอ้โหดูดิ ดูดิอือหือโอ้โหกิเลเซอร์ทำหน้าที่อยู่กิเลเซอร์ทำหน้าที่อยู่ครับผมนะเออเอาบอสแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยหาบอสไปเจออ๋อบอสแม่งแม่งไปเร็วบอสแม่งไปเร็วเออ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 บอสแม่งไปเร็วเหรอมาเร็วเหรอเออบอสแม่งตายก่อนอ่ะบอสแม่งตายก่อนลูกน้องอ่ะเอาดิไอ้เหี้ยหุ้ยโหดว่ะแม่งมันว่ะเออปักครับผมนะเออบอสอยู่นี่นี่ไงเจอละ จุ๊บจุ๊บไอ้หน้าจุ๊บจุ๊บไอ้หน้าจุ๊บจุ๊บไอ้หน้าจุ๊บจุ๊บแตกเอ้ยเยอะรอบหนึ่งได้ตังค์หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบกับไข่อีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะคือเยอะมากโอ้ตัวตัวตัวนี้มันไอตัวนี้แม่งถามว่าโหดไหมมันไม่โหดเข้าตัวเนี้ยเอาง่ายๆไอ้กอลลี่ตัวเนี้ยแม่งตึงสุดละดูทรงเห็นปะคือ ดี พี เอส เขาบอกให้ดูที่ ดี พี เอส เลยเยี่ยมันแม่งโคตรมันนะไม่ใช่จริงนะเฮ้ยแต่สิ่งสำคัญเลยผมแม่งสิ่งที่แบบผมไม่มีทางหยุดพูดเลยผมขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ที่ส่งไอตัวที่ต้องใช้มาไอตัวนี้จะไม่ต้องใช้แน่ๆผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผมนะแล้วสรุปก็คือได้ใช้นะโคตรเจ๋งนะครับผมนะอ่ะไปที่ toilet เฮ้ย trade trade trading plaza เนี่ยเราเรามีหกพันเพชรเนี่ยมันสามารถซื้ออะไรได้เยอะไหมนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับวันนี้อันนี้ก็คือเนี่ยไอตัวอัปเกรดไททันเห็นปะที่ได้ไอตัวนี้ตัวนี้มันก็ตึงไอไททันซิกมาเนี่ยมีกี่ตัวไททันซิกมามีมีตัวเดียวโอ้ไททันซิกมามีตัวเดียวนะโอ้แต่ไอตัวเนี้ยผมจะให้น้องปลาตัวนี้ก็ขยะเกินนะครับน้องปลามันมีตัวที่เติม exclusive โหดมากอยู่แล้วไงท่านผู้ชมไม่พอไหมอุ้ยเนี่ยผมมีหกพันถ้าผมเติมเอา hyper จะได้ไหมผมกด buy อ่ะปั๊บลองดูไหมปังเนี่ยได้กล่องนี้มาใช่ปะโอ้โหเอาว่ะปังโอ้โหจะได้มีโอกาสได้ได้ไงวะ
ไม่ใช่กูให้มึงส่งกล่องมา
เฮ้ยได้ได้แต่ไอไอตัวซอ exclusive อย่างเดียวเลยวะมันมันมัน trade กันได้ที่รักพี่ trade ให้หนูก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเงินไง
ไม่อยากเทรดเขาอยากเปิดเอง
อ๋อแต่แต่ตอนนี้เพชรที่หมดแล้วไงที่รัก
ก็เติมดิ Robux เยอะอะ
ไอ้เหี้ยมึงให้กูถลุง Robux เงี้ยที่รักอ่ะได้ได้โอ้โหเก้าหมื่นหมื่นแม่งได้แค่หมื่นเพชรเองอะปึ๊บแล้วก็กดส่งไอ้ไททันโหดไป เฮียพี่ให้ตัวตึงมาเลยที่รักหนูแม่งเสือกมีกีแมนตัวนี้โคตรโหดเลยเอาตรงนะคลิปนี้ก็คือเหมือนเป็นการมารับของจาก เอฟ ซี นะเอาตรงเออใช้คำว่า เอฟ ซี ได้ไหมใช้คำว่าน้องๆแล้วกันเนาะเออก็คือ เอฟ ซี แหละน้องๆที่ส่งของขวัญมาให้คือขอบคุณมากๆจากใจจริงอ่ะสถานีต่อไปก็คือต้องมาตามล่าหายเปอร์เฮียโจทย์คืออะไรเลยวะโจทย์คือเฮียมากผมเพิ่งรู้ว่าน้องปลาตามหาเพชรเพื่ออะไรเว้ยก็คือตามหากล่องเพื่อให้ได้ตัว hyper ตัวนี้ใช่ปะซึ่งแม่งตลกมากตรงไหนรู้ปะตลกมากตรงที่คอมเมนต์ก็บอกว่าให้ผมอะหาตัวนี้เว้ยแล้วมันต้องใช้ gem ห้าพัน gem อะส่วนตัวนี้ถามว่าแพงไหมผมว่าไม่น่าแพงว่ะเอาตรงนะเนี่ยพวกเนี้ยถ้าถ้ามันขายแบบได้เพชรผมก็ขายเลยนะเอาตรงมันเป็น exclusive อะ exclusive มันก็ไม่ได้ว่ากระจอกผมพูดตรงนะมันก็มันก็คือตัวละครที่เติมมาอีกทีแหละลองดู Toxic โอ้โห Toxic ของผม ตัวหนึ่งเจ็ดสิบเพชรอะคือเหมือนแม่งไม่มีใครแลมันอะเหี้ยโคตรเศร้าพูดแล้วเศร้านะอ๋อเป็นตัวที่หลายๆคนอยากให้มีเอาง่ายๆสมมติว่าเราเติม ห้าพัน gem อะใช่ไหมเราได้ ห้าพัน gem มาเรากดสี่รอบ สองหมื่น ยังไม่ได้เลยนะเว้ยนะหนูเนาะใช่ป่ะกดสี่สิบกล่องอะไม่ใช่ใช่ว่าจะได้เลยอะคือแม่งไม่ได้นะเว้ยสิ่งสำคัญเลย part นี้ต้องขอขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับที่รับดูมาจนถึงณจุดๆนี้นะครับผมนะเจอเจอครั้งหน้าอยากให้ผมทำอะไรในเกม Toilet Tower Defense ก็สามารถคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ part ห้าจบลงแล้วสิ่งที่ความความดีใจเลยขอบคุณมากเลยนะครับผมนะก็คือผมขอบคุณจริงๆที่ส่งตัวละครมาให้นะครับผมนะ